โอ้ย ความดูเดือดในสนามฟุตบอลไทยกำลังร้อนระอุ แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือช่วงครึ่งหลังที่น่าติดตามสุดๆ เพราะเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกำลังนำ มานิลมังกร ระยอง เอฟซี อยู่ 1-0 แบบหวุดหวิด คุณคิดว่าทีมไหนจะพลิกสถานการณ์ได้บ้าง อย่าพลาดการอัปเดตล่าสุดจากเกมนี้เลย มาเริ่มต้นด้วยรายละเอียดคร่าวๆ เพื่อให้ทุกคนที่อาจเพิ่งเริ่มสนใจฟุตบอลไทย เข้าใจง่ายขึ้นกันก่อนนะครับ นี่คือการแข่งขันในศึกฟุตบอล BYD SEALION 6 ลีกหนึ่งซึ่งเป็นลีกสูงสุดของประเทศไทย ในฤดูกาล 2025-2026 จริงๆ แล้วลีกนี้เป็นเหมือนสนามประลองฝีมือสำหรับทีมต่างๆ ที่มีเป้าหมายสูงสุดในการคว้าแชมป์หรือแม้แต่เลื่อนชั้น และแต่ละแมตช์ก็เต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะคะแนนแต่ละแต้มสำคัญมากสำหรับตำแหน่งในตารางคะแนนตัวอย่างเช่น ในฤดูกาลที่แล้วหลายทีมเคยพลิกสถานการณ์จากช่วงต่อเวลาพิเศษ ทำให้แฟนบอลต้องจับตา หามองทุกจังหวะอย่างไม่วางตาเลย และนี่คือนัดที่ 11 ของฤดูกาลนี้ จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ที่สนาม ทรู บีจี สเตเดียม เริ่มเตะเวลา 18.00 น.เดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ด ซึ่งตอนนี้อยู่ในอันดับ 6 ของตารางคะแนนด้วย 17 คะแนนจาก 10 นัดที่ผ่านมา ได้เปิดบ้านรับ มานิลมังกร ระยอง เอฟซี ที่รั้งอันดับ 8 ด้วย 15 คะแนนในจำนวนนัดเดียวกันสำหรับมือใหม่ ที่กำลังเรียนรู้ ตารางคะแนนในลีกหนึ่งนี้จะอัปเดตหลังทุกแมตช์และทีมที่ได้คะแนนสูงขึ้น ก็จะมีโอกาสเล่นในรายการระดับนานาชาติ หรือแม้แต่แชมเปี้ยนลีกเอเชียมากขึ้นซึ่ง นางงอเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมต่างๆ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มาถึงช่วงครึ่งแรกที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งเต็มไปด้วยจังหวะน่าตื่นเต้นที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ในนาทีที่ 24 ทีมเจ้าบ้านเกือบได้ประตูนำก่อนจากการจ่ายบอลทะลุช่องอย่างเฉียบคมของชนาธิปสงกระสินให้กับมาเทอุส ฟอร์นาซารี แต่ลูกยิงของเขาติดบล็อกไปเสียก่อนจากนั้นทีมยังพยายามตามต่ออีกครั้ง แต่วิชยะแก่นทองผู้รักษาประตูสุดยอดของระยอง เอฟซี ก็ป้องกันได้อย่างโดดเด่น แสดงให้เห็นถึงทักษะการเซฟที่แข็งแกร่งจริงๆแล้วนายทวารที่ดีเช่นนี้มักเป็นฮีโร่ที่ช่วยทีมจากสถานการณ์วิกฤต เหมือนกับที่เราเห็นในเอกมระดับโลกหลายๆแมตช์ แต่แล้วในนาทีที่ 38 ความสุขก็มาเยือนแฟนบอลเจ้าถิ่น กาคุโตะโนซึดะยิงลูกเตะมุมเข้าเขตโทษอย่างแม่นยำ และชนพัฒน์บัวพันธ์ก็หม่งบอลเข้าทางนิก้าซานโดคัตเซ่ที่รออยู่เสาไกล ก่อนที่เขาจะจิ้มบอลเข้าไปอย่างนุ่มนวลจนไม่เหลือใครมาบล็อกผลคือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำระยอง เอฟซี 1-0 อย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรี จากนั้นก็ไม่มีสกอร์เพิ่มเติมอีกเลย และครึ่งแรกก็จบลงด้วยสกอร์นี้แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามทำไมระยองถึงเสียประตูจากลูกเซตพีซบางคนอาจโต้แย้งว่าการป้องกันในเขตโทษยังมีช่องโหว่ซึ่ง งอดเป็นหัวข้อถกเถียงได้นัก และนี่คือส่วนที่น่าติดตามยิ่งขึ้นในครึ่งหลังนี้ เราจะเห็นว่าทีมไหนจะพลิกสถานการณ์หรือรักษาสกอร์ไว้ได้บ้างแต่ขอเตือนไว้ก่อน ฟุตบอลคือกีฬาที่ไม่แน่นอนเสมอ เพราะแค่การเปลี่ยนตัวผู้เล่นหรือแผนเกมก็อาจพลิกสถานการณ์ได้ 180 องศา เหมือนกับที่เราเห็นในเกมหลายๆ นัดของลีกใหญ่ๆทั่วโลก สำหรับผู้ที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่ม นี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริง 11 คนของทั้งสองทีม เพื่อให้เห็นภาพรวม บีจี ปทุม ยูไนเต็ด สรานนท์อนุอินทร์ผู้รักษาประตู เอกนิษฐ์ปัญญา ชนพัฒน์บัวพันธ์ นิก้าซานโดคัตเซ่ สารัตอยู่เย็น ชนาทิพย์สงกระสิน โทโมยุกิโดอิ วรินทร์จำนงวัฒน์ วาริชชูทอง กาคุโตะโนซึดะ มาเทอุสฟอร์นาซารี ระยอง เอฟซี วิชยะแก่นทอง ผู้รักษาประตู สารัตสนธิสวัสดิ์ สเตฟานเซบารา เวลโกฟิลิโปวิช กฤษดานนทรัตน์ มานูเอลออต สารัตปองสุวรรณ เรียวมาอิโตะ เสกสรรราตรี สเตนโอจูเนียร์ จูเนียร์บาติสตา ที่น่าสนใจคือ ทีมเหล่านี้มีนักเตะต่างชาติหลายคนที่นำมา ซึ่งสไตล์การเล่นที่หลากหลาย ทำให้เกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่เป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมฟุตบอลจากทั่วโลกด้วย ภาพประกอบ สุดท้ายนี้ คุณคิดอย่างไรกับการแข่งขันนี้ ระยองจะพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ หรือ บีจี ปทุมจะรักษาชัยชนะไว้ และนี่คือข้อถกเถียงบางคนอาจเห็นว่าการนำ 1-0 ในครึ่งหลังยังไม่ปลอดภัย เพราะฟุตบอลไทยมักมีพลิกผันเกิดขึ้นบ่อยคุณเห็นด้วยหรือไม่ แชร์ความเห็นและข้อโต้แย้งของคุณในส่วนคอมเมนต์เลยครับ เพื่อให้เราพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน